พร้อมจะเสิร์ฟให้จานชิมแล้วนะครับผม ตัวนี้นะ มาไหม ดูซิจะมาไหม
อือฮึ
<laughs> มาไหม ฉ่ำอะว้าว นี่จานแฟร์บริการ ตักให้ด้วยนะ ชั่งให้ด้วย 18 กรัม เดี๋ยวผมจะดริป 18 กรัมนะครับ เดี๋ยวตั้งให้ผมเท่าไหร่เนี่ย
24 คลิก
24 ตั้งแล้วใช่ไหมฮะโอเค
ตั้งแล้วครับ มาเลย
มากินของเขาฟรีแล้ว ต้องทำให้เขาชิมด้วย <laughs> กลิ่นหอม หอมฟุ้งเลยตัวนี้ Ethiopia นะทุกคน แต่ว่า เอาตามจันท็อปแล้วกัน จันท็อปบอกว่าถูกใจ เคี้ยวแล้วถูกใจบลูเบอร์รี่โคน
ถูกใจบลูเบอร์รี่
นะ โคน กลิ่นมา ฟุ้งเลย ได้แล้วได้แล้ว ว้าว อยากให้จานแฟร์สัมผัสกลิ่นกัน เป็นไง เป็นไง
ชัดเจนครับ
จริงนี่
ลองดูครับ
เฮ้ย หอมหอม หอมจริง หอมจริง ดูไกลไซส์ เอาประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้18 กรัมเนาะ ไป รวมกัน มา น้ำสอง น้ำสอง น้ำสองผมลากยาวเลย 110 รู้สึกว่าเร็วเกินไป
มี turbulence ด้วย <laughs>
Turbulence ก็ turbulence คือมันเดี๋ยวมันจะไปกองข้างล่างแล้วแบบลดเขาเรียกว่าลดแรง
อ๋อ
การไหลของน้ำลงอีกที ใช่ไหมใช่ไหม
ควรจะไปอังเอา <laughs>
ได้แล้วได้แล้วพร้อมแล้ว แก้วพร้อมยังครับ
แก้วพร้อมแล้วนะครับ จบที่เท่าไหร่ครับพี่เล็ก
จบที่2 นาทีครึ่ง260
อืม
ไม่รู้จะมาไหมต้องให้ท็อปลองกันแหละ
<laughs> บลูเบอร์รี่
เฮ้ย
อ่า
ท็อปต้องลองแล้วแหละ เป็นไง กลิ่นมาไหม
อืมบลูเบอร์รี่มา
เฮ้ยจริงนี่
จริง
ไม่ได้ชี้นำนะ
ไม่ได้
<laughs>
บลูเบอร์รี่ครับบลูหาเจอหาเจอ
ว้า
อืม
ว
อืมกินดีครับต้องยกให้บาเลต้า
พร้อมจะเสิร์ฟให้อาจารย์ชิมแล้วนะครับผม ตัวนี้นะ มาไหมดูซิจะมาไหม
อือฮึ
<laughs> มา
แค่กลิ่นก็ไม่ต้องพูดถึงแล้ว
จริงดิมาป่ะ ไม่รู้จะได้เต็มไหมอ่ะ เชิญครับผมได้แล้วครับ
ครับ
ขออนุญาตชิมครับ
นี่ ได้ครับผมยังไงติชมด้วยนะ
อืม อืมกลิ่นดีมาก
เป็นไงเป็นไง
ดี
มาไหม
อืมฉ่ำอะ
ว้าว เดี๋ยวอย่าเพิ่งอยากให้ลองชิมแบบเทียบกับแก้วธรรมดาด้วยอ่ะ
ได้ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าไอ้แก้วเนี้ยมันเป็นแก้วที่แบบ
อืม
เพิ่มการรับรสให้ดีขึ้น
ตัวนี้เป็นตัว balance เหรอ
balance
อ๋อ
ใช่จะไม่แบบฉูดฉาด
หอม
ว่าอย่างนั้นนะ
อันนี้ของอะไรนะครับพี่
เอเวนซี่ครับเอเวนซี่นี่ไงตัวนี้นี่เอเวนซี่นะ
เอเวนซีเนาะ เดี๋ยวเรา อืม
ท็อปบอกต้องโดนแล้วนะ
ต้องเข้าแล้วล่ะต้องเข้าแล้วล่ะ
<laughs>
มีส่วนลดให้ไหม <laughs> ไหนผมไม่เชื่อต้องลองกับตัวครับต้องลอง
ต้องตั้งไว้แป๊บหนึ่งอ่ะลองตั้งเทียบกันนะแป๊บหนึ่ง
ขอตั้งเทียบหน่อย
คนละทรงเลย
เอาจริงป่ะ ชัดเลยใช่ไหม
ชัดไหม คนละทรง ไม่รู้อันนี้คือความรู้สึกผมนะ
อืม ผมก็ตามชิมนะให้คนอื่นชิมอะไรเงี้ย คือกลัวเราแบบมโนไปเองอะไรเงี้ย
เออว่ะ
จริงอะ
เออว่ะ จริง
มันยังไงมันยังไง
ไอ้นี่มันทึบ
เออ
ไอ้นี่มันจะสว่างกว่า
อา
สว่างแต่ครบนะ อืม
ไอ้นี่ไงเขาบอกด้วยดีไซน์การออกแบบเนี่ย
อืม
ปากแก้วอะไรเงี้ย มันเป็นศาสตร์นะเขาได้รางวัลด้วยนะตัวเนี้ย
อืม
คือแบบมันจะเก็บมวลเก็บเขาเรียกว่ากลิ่นอะไรไว้เนี่ยแล้วก็ ความร้อน คือตัวนี้ เย็นช้ามาก นั่งจิบไปจนหมดอ่ะ
พอลินใส่นี้อันนี้โดดเลย
เออ
รสชาติโดดขึ้นมาเลย อืม เนี่ยสลับอย่างนี้เลย <chuckles>
<laughs> นี่ครับก็เอาแก้วที่ผมใช้กินอยู่ที่บ้านเนี่ยมาลองให้ทั้งสองคนชิมดูแล้วลองเทียบแบบกับแก้วธรรมดาดูว่าความรู้สึกจะเหมือนผมไหมที่แบบรู้สึกว่ามันต่างนะ
อืม อืม
มันต่างเพราะว่าตัวเนี้ยรู้สึกว่ามันจะเหมือนกับเรารับรสได้ดีขึ้นอ่ะ
อันนี้มาให้ลองใช่ไหมครับพี่เล็ก
ใช่ให้ลอง
หรือมาป้ายยา <chuckles>
<laughs> ให้ลองให้ลอง
เอเวนซีต้องเข้าแล้วนะครับ
<laughs>
มีส่วนลดให้กาแฟมองบนด้วย
เดี๋ยวอีกไม่นานอาจจะอยู่ที่เคาน์เตอร์กาแฟมองบน
ต้องมี
ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ช่อง Lekaround ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปลุยเรื่องกาแฟให้ทุกคนได้รู้ถึง ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยนะ
<chuckles>
ผมไปขึ้นดอยมาเดี๋ยวมีคลิปให้ชมยังไงฝากไว้ด้วยครับแล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วก็เจอกันกับพวกเราที่กลุ่มคนหน้าหม้อคอกาแฟนะครับผม
คอกาแฟนะครับ
เจอกันครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ